สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้าปะลึงทุจ้าทุจ้าไร มอมแมมขนาดเลยพี่น้องนี่เสื้อคอย
หน้าตาสบายดีเด้อพี่น้อง
เสื้อคอยเรื่องอยู่ทูมิวกี้ทูม่วงชุกใส่
กินยังเห็นอันนั้น
พบพ่อกัน ยามแรงคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงจากแอลได้นี่ติดแม่แท้ๆได้นี่ของแน่นี่
สำออยแท้ๆเอ้ย
เจ้าจำอ่อย เอาไปน้ำพ่อไปอ่ะลองดู
มามา
บัดอันให้ไปดีนะเพิ่นอยากไป
เกลือและไก่
ยัง ไปไปไปพี่เลาะหาเลาะก่อน หาเลาะก่อน เลาะไป เอาไปเลาะฟังเพื่อนก่อนบ่ได้กดกกไม้กกตอกแห่งโคแล้วปะ ไม่อยากลงสิดินนะไปเอาปีนี่ไป ช่วย
ปาดกล้วยกะสามเครือเลยพี่น้อง บัดมันสุกสำสิกินเนาะ
ยืดมาเถิงยืดมาเถิง ยืดมาเถิงยืดมาเถิง มันเสียงมัน มันหัวแล้ว นี่แหละ มาเถิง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  แม่ยืดมาเถิงแม่เตี้ยแม่เตี้ย หัวไม่ได้ออกเสียงเอ๊ะเอ๊ะจะมันแงนสิเนาะ อยู่มาเถิงอยู่เถิง ฮะ ใช้มะกล้วยดิลูกมะกล้วยได้สิลูกนี่กล้วยนี่นี่นี่ นี่นี่ แต่ใช้ได้หัวล่างหน้าให้ก็ยังมีหมกม่วงติดกับ ไป หอมแต่หมกม่วงชุบหอมแต่หมกม่วงชุบ บน น้ำยังวะเป็นปล่อยลงมาน้ำดองว่าหงมั้ง ไป ลืมพด ได้น้ำเบิดแล้ว ลืมพดอะไรเมื่อเช้านี้พดน้ำนี่ แห้งโคเหี่ยวไปเลย
ต้นไผ่หุ่มตัดอะไรก็คือเก่าเนาะเขาบ่ได้ตัดหากมันบ่ได้ก้นหากมัน
ยาไม่ได้เอาไว้เด็ดกินยอด มันบริปะมันใหญ่เลย
มันใหญ่จักหน่อยก็ตัดใหม่ตัดแล้วก็โป่งใหม่อีก
ผมกินยอดมันโอ้แม่อยากลงเดี๋ยวซะลงลงลง
เอาไว้ลวกไว้กินกับป่นกับแจ่ว
อยากลงเถอะๆเด้
สวนก็บ่ได้เฮ็ดข้างใหม่ไก่เขี่ยเบิดสวนก็ มันว่างจะหาแนวมาขังดีๆเอาไม้แป้นมาขัง นี่มันรอดอยู่ใน ตะหน่างในบน ตะข่าย
เอาแล้วขอไปปิดน้ำก่อนนะ
เนี่ยปิดแล้วปิดแล้ว
ว่าปิดแล้ว นี่ก็ขออีตู่ อยากลงแต่ขี้ดิน
เราหมดแดงดินครบด้วยฮะ
ครบแล้วแพ้พวกโลป้าป้าหมุดพอหมุดไล่ไปลูกป้า ป้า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  เอ้ยอยากลงดิน
เอ้ย
ไอ้นี่ ยันหมุดครบล่ะ ยันหมุดครบลูก โหมันละมื้อเช้านี่บ่ได้โฮส พกมาหุงน้อยน้ำ
ให้แล้วนะ ให้แล้วนะ
เอ้ยยุนแห้งไร
ให้แล้วนะ
ท้องคน บายบายดู บายบายดู บายบาย เหี่ยววัด ดอกไม้ หอมน้ำใบเตยเด้ โอ้เช้าดีๆยังเข้าได้เสยปานนาวาอัดวันนั้นเนาะ โอ้ยคนบ่อยากนั่งรถ ยายาบ่อยากนั่งบ่อยากนั่งเลยนะพี่น้องเลย เอาขาป่อนใส่กับบ่ล้อมลงแล้ว บ่อยากนั่งเถอะ
เขาจะมาขี้ไล่แฮะ
หิวนมเหรอจะเอาไปกินนมอยู่อู่ลองมึงดู
ไปกินนม
บรำบรำบรำ ต่อยปากตัวเอง เอามือปัด ปากตัวเอง บรรยากาศตอนแรงๆพี่น้องฮ้อนเอ้าเลย ปีที่แล้วเฮ็ดออก ฝนตกหลายลบดินเปียกดินชุ่มยังก็ออก ปีนี้ยังบ่มียังออกเลย จากมือได้มือหนึ่งมันแดดแห้งเนาะแดดมันยังแห้งแห้ง แดดบ่แห้งอ่ะพามิวกี้ไปให้ไปนา โอ้ดอกมะขามกะลายอยู่เลย โอ้โอ้โอ้ยสิตกสิตก กินดีๆกินดีๆยกขึ้น
นี่อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง
เอาลงไว้ไว้มันกินจังได้ไว้ลูก อยากมาน้ำพลอยเห็นบ่
อ่ะนอนลง
ติดแม่คือเพียงนี่
ลง ตึม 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 ตึมตึม มอมแมมขนาดแล้วอาบน้ำเด้อ
เฮ้ยงามแต่ผู้ใดมา งามแต่ อายา อย่าย่างมาหาแม่ป้ามือ ไผนี่ ไผนี่ สวัสดีจ้าป้าลุง สวัสดีจ้าป้าลุง สวัสดีจ้าก่อน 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 หอมแต่หมากม่วงสุก เบิ่งเสื้อข่อยเหลืองเบิด เบิ่งหน้า แต่หมากม่วงสุก เหลืองอร่อยยามแลงพี่น้องเอ้ย คนผมฟูๆ นี่ โอ้ย เดี๋ยวอยากลงขี้ดินอีกเลย ยอมแล้วนี่เด้อพี่น้องเอ้ย อย่า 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 เด้ง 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 มิวกี้ เด้งมอนข้างแล้วนะ ฝุ่น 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 พาขึ้นมาเล่นเทิงนะมิวกี้ กุมอยากเปิดสินอน เบิ่งแม่ดึงขึ้นมาให้มา เบิ่ง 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 มิวกี้เบิ่ง แม่ดึงลงมาให้มา ยับออกก่อน ยับออกก่อน อีกนักหน่อย ยับออกก่อน อ้าว นี่ เด้ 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 ที่มืดๆ เนาะ อยู่เทิง ยุงลาย อากาศร้อนสิยุงลาย มันมักขึ้นไปนั่งเล่นอยู่เทิงอันนี้ อ้าว ไงหลัง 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 ขึ้นซะลูก ขึ้นซะ ก็โอเคนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้ส่ำนี้กันเนาะ มาพบกับมิวกี้ตอนแลงคือเก่าจ้าป้าลุง พบกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะ พี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจเบิ่งโฆษณาให้สะพรหน่อยเด้อ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ไปแล้วเด้อ สวัสดี สบายดีเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า เมื่ออยากเห็ดเด้ เวลาอยากกินหยังนำค่ะ เอ้ย บอกให้เห็ดหยังเห็ดได้เบิด ไปละพี่น้อง